เราจะมาเรียนคำว่า G U E S T guest ด้วยนะคะ อย่าลืมตัว T ข้างหลัง guest แปลว่าแขกไม่ได้หมายถึงคนอินเดียนะคะคำว่า guess เนี่ยเสียงคล้ายๆกับคำว่า guess G U E S S ที่แปลว่าเดา ถ้าเราจะบอกว่าแกลองเดาสิว่าฉันเป็นใคร Guess who am I? Guess where am I? Guess what am I? I don't even know what am I. Guest แปลว่าแขก มีสำนวนหนึ่งที่ใช้กับคำว่าแขกก็คือ be my guest เป็นแขกของฉันสิ หรือมันแปลว่าตามสบายนั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายค่ะ เวลาที่คุณอยากจะบอกว่าตามสบายเลย พูดว่า be my guest be my guest ทีนี้นะคะพลอยจะตั้งคำถามแล้วให้คุณตอบว่า be my guest โอเคไหมคำถามที่หนึ่ง May I sit here? May I borrow your mobile phone? May I come in? May I borrow your car? สมมติว่าพลอยเข้าไปในร้านของคุณนะคะพลอยจะถามว่า Can I have a look at this piece? ถ้าเราก็ไม่สงสัยอีกต่อไปคำว่า guess กับคำว่า guest ความต่างอยู่ที่เสียงท้ายนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและพบกันค่ะ